เจ้าของ
กูแพ้แน่เลยกูแพ้แน่เลย
ผู้สนับสนุนโดยตะเดิม
กูบอกเลยกู1-1ไม่เก่งว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้พอ 5,000ครับ
ตื่นเต้น ไอ้หวานยา
สอยพร้อม5,000แล้วกัน
เฮ้ย
5 ลูก 30ละกัน5 ลูก 30
Feels like just yesterday I was chopping kale at the store.
เอาละครับเริ่ม เกมมาที่เอาเลยมันบินยังไง วะ
Wonder if that place is still standing.
มันบินได้เหรอวะ
มันซื้อของอะไรอ่ะ
ลูกโม่ให้ปืนเก็บเสียงดีกว่า เก็บเสียงนะครับเก็บเสียง
ปืนอะไรอ่ะ หรือจะอะไรก็ได้อ่ะหรือยังไงอ่ะ
นะครับ
เหมือนกันดิ
เก็บเสียงก็ได้ เอาละครับสวัสดี ผู้ชมทั้ง3คนนะครับ ครับ
อย่างนี้กูได้เปรียบปะวะไอ้เหี้ย
ยิงโดนได้เปรียบอยู่
เออกูไม่อยากเอาเปรียบเพื่อนวะ
เอามาเจอผู้ ครับ 1-0นะครับ 1-0นะครับ
Their jet has nothing on me.
1-1กันอยู่นะ 1-1มันฝากขายในเกมนิดหน่อยเพื่อน
I got him.
ปืนอะไรมาปืนอะไร
เหมือนเดิมเออแม่งดันนี่เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยผิดตรงไหนกูวิ่งดันมันไม่ออกไปมันดัน
เขาห้าม
เออเขาบวกกันเขาบวกตรงนี้ปะวะไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
โคตรทุเรศ
ไปบุกแท้ๆตัวเองถึงก่อน
อู้
Let's go!
ปืนอะไรเนี่ยปืนอะไร
ปืนเหมือนเดิมก็ได้ไอ้เหี้ยมา จะได้หนึ่ง
มาดิพอพี่นะเดียวไอ้พอ เดียว
There.
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
Let's bring it back.
ไม่ได้ดันไม่ได้แดกกูออกไอ้เหี้ย
ไม่พร้อมร้อยหนึ่งเอาเดี๋ยวใครสวนนะแทงมาเลย
เออ
เฮ้ยเปกเตอร์กับแพนทอมนะครับใจเย็นนะ
เฮ้ย
ปืนอะไรปืนอะไร
สเปกเตอร์มา
เปกเตอร์
แล้วไอ้เหี้ยมีตังค์ซื้อแฟนทอมไหม
มันได้ก่อนเล็ก
ครับเปกเตอร์นะครับใครเป็นหนึ่งในใต้ล่า
Hold those angles.
เดี๋ยวพี่บิวก่อนละกัน
เฮ้ย
ไม่ค่อยจะเที่ยวเลยจ้ะ
มา
มาดิเหี้ย
ไม่ล้นเลย
เอาดิสัตว์เดี๋ยวแม่
Let's get these idiots.
หมดความคาใจยังบิวพอได้เนาะคนดูมันเยอะเนาะคนดูมันเยอะมันอับอายแล้วบิว
ใจเย็นครับน้อง
ไอ้เหี้ย เอาปืนอะไร
Phantom เลยก็ได้นะ
ได้ปืนอะไรมาเลย
เอ้ยเฟกเตอร์เอ้ย Phantom เลย
มันบอกปืนอะไรก็ได้เหรอ
Phantom นะครับ
เอาปืนอะไรเนี่ย
Phantom ไง
This is gonna be fun.
เอา มาครับมาครับ
กูไม่เอาเปรียบด้วยไม่โผล่ไปมองด้วย
จริง
Looks like I was the strong one.
เฮ้ย
เอาแล้วมึง
พอใจยังบิวคนดูมันเยอะ คนดูมันเยอะเพื่อน
I hate to say it, but
มันจะอาย เขา
best to play as a team. So, what's the plan?
<laughs> มันจะอายเขาเพื่อน
ตาได้บิวพ่อที่ชนะ
<laughs> เอาปืนอะไร เอาปืนอะไรเออมันโม้ไอ้เอิ้น หยอกหยอกบิวหยอก
เต้ยพร้อมเต้ยพร้อม
บิวกูขอโทษเพื่อนกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษบิวกู ขอโทษ
Let's fly.
ขอโทษเพื่อนกูขอโทษกูขอโทษ
จริงจริง
เฮ้ยหัวอีกแล้ว
เฮียเกินไป
ไอ้เหี้ย
พร้อมมีแบบ หายคาใจป่ะ
เออพอยังอ่ะห้าตัวเหรอห้าตัวโอเคโอเคห้าตัว
บอกเลย
ไหนว่าตัวละ100บิวมีโอนเปล่า เอาปืนอะไรเอาปืนอะไร
ไม่อยากจะเอาเลย
เอาปืนอะไรเอาปืนอะไร
จริง
แค่สปิตเตอร์
เฮ้ย
กูไม่โผล่เล็งรอด้วยนะกูไม่โผล่เล็งรอนะ
หรือว่าไอ้พร้อมมันนับไปอีกขั้นแล้ววะ
มีพยานนะ
กูมันสู้ไหวได้พร้อมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I
เฮ้ย
sucked.
ของจริงอ่ะไอ้พร้อมไม่เกินว่ะ
Blocking sight.
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
โดนหัวตลอดเลยวะ
This is fun.
แค่นั้นแหละบิว
Training dummies when you have
บิวพอเถอะว่ะไอ้เหี้ยกูต้องไปเรียน
เอาเลย
บิวพอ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 กูขอไปเรียน
ใช้ติดิ
ขอ
อติเลย
เหี้ยจะไปเรียนสัตว์
ไอ้ติเจอกันดิติเจอกันดิ
อติไอ้พร้อม
อติเจอกันดิ
กูว่ากูแพ้
ไอ้พร้อมอติ
อีเหี้ยรู้แล้วมันกดไม่ได้
ไอ้พร้อมไอ้บิวอาจจะอติเป็นหนึ่งแล้วได้นะมัน
อ่ะ
รีบใส่อะเด้
ถ้ากูแพ้ก็คือจบเลยนะไอ้เหี้ยกูไปเรียนแล้วนะ
Get out of my way!
มาดิ
Ugh, there you are, you little shit.
มาดิ
หัวอีกแล้วมึงดูดิ
พอนะพอนะพอนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
เลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
We got this.
เฮ้ยคอย